สอนศาสตร์มปลายเสาร์และอาทิตย์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันเสาร์ แปดนาฬิกา วิชาคณิตศาสตร์มปลาย เรื่อง Exponential and Logarithm Function ตอนที่ สอง โดยพี่กอล์ฟ เก้านาฬิกา วิชาฟิสิกส์มปลาย เรื่องไฟฟ้าสถิตตอนที่ สาม โดยพี่อ้ำ สิบนาฬิกา วิชาภาษาอังกฤษมปลาย เรื่อง Reading ตอน Making an Implication โดยพี่บอส วันอาทิตย์ แปดนาฬิกา วิชาเคมีมปลาย เรื่องสารชีวโมเลกุล ตอนไขมันและกรดนิวคลีอิก โดยพี่กรีด เก้านาฬิกา วิชาชีววิทยามปลาย เรื่องโรคทางพันธุกรรม โดยพี่ตอง สิบนาฬิกา วิชาสังคมศึกษามปลาย เรื่องเฉือนข้อสอบภูมิศาสตร์ โดยครูป๊อป มาทบทวนความรู้กันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง ทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่นส์ หนึ่ง และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์